บทที่ ยี่สิบเจ็ด วันนี้แม่ซื้อเสื้อ กระโปรง ถุงเท้า รองเท้า และกระเป๋าหนังสือให้มานี แม่บอกมานีว่า มานีโตแล้วจะต้องไปโรงเรียน มานีได้ยินว่าจะได้ไปโรงเรียนก็ดีใจ ลุกขึ้นร้องไชโยไชโย เจ้าโตตกใจเห่าโฮ่งโฮ่ง นกแก้ว ร้องไชโยไชโยตามมานี มานีถามว่า ย่าของชูใจซื้อเสื้อกระโปรงให้ชูใจเหมือนของมานีไหมคะ แม่พูดว่า แม่เห็นย่าของชูใจซื้อให้แล้ว มานีถามว่า ซื้อถุงเท้ารองเท้าและกระเป๋าด้วยใช่ไหมคะ แม่หัวเราะแล้วพูดว่า มานีรักและห่วงเพื่อนดีจริงนะ แต่แม่ไม่เห็นย่าของชูใจซื้อถุงเท้ารองเท้าและกระเป๋า มานีขอแม่ไปหาชูใจ จะไปดูว่าย่าซื้อถุงเท้ารองเท้าและกระเป๋าให้ชูใจหรือยัง แม่ก็ให้ไป เจ้าโตก็วิ่งตามไปด้วย